นี่พ่อเหรอเนี่ยโอ้โห
เอ อทำใส่แว่นด้วยนะ
ทรงผมเฟี้ยวมากเลยอะ
เฟี้ยว
<laughs> เลย
<laughs> นี่ปีหนึ่งโดนซ่อม ชัดเจน
กำลังซ่อมเลย
เออโดนซ่อมหนักเลย
ส่วนมากได้ดิบได้ดีเป็นนายพลกันหมดเลยไหมพ่อ
เออโอ้ยเป็นไงผมกันนะเอ้ยนี่เป็นอาจจะเป็นคลิป
เนาะ
เองมาขุดยังไม่มีใครขุดเลยกันเลย
วันนี้คนพันลึกกลับมาเยี่ยมคุณพ่อพลตรีประจักษ์ วิสุตกุลอีกครั้งครับ และได้มีโอกาสได้ค้นดูรูปถ่ายเก่าๆของคุณพ่อ และเห็นว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไม่น้อยเลยทีเดียว ก็เลยอยากจะเลือกบางส่วนที่น่าสนใจ มาให้คุณพ่อประจักษ์ล้ำลึกความหลัง และให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่องราวไปด้วยกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อครับ
สวัสดีสวัสดีลูก
วันนี้ก็ ช่องคนพันลึกมาเยี่ยมคุณพ่อพลตรีประจักษ์ ก็เลยไหนๆมาแล้วก็เลยคิดว่าอยากไปค้นรูปเก่าๆคุณพ่อมาลำลึกความหลังมาดูทบทวนอะไรกับคุณพ่อหน่อย
อืม
ดีไหม
ดีก็ก็ให้เองค้นมาก็ได้แค่นี้แหละนะ
ก็ก็เยอะอยู่ นี่ยังไม่ได้ดูละเอียด
เออ แล้วหลักฐาน เรื่องของพ่อมันไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ สงครามที่หลักสี่เยอะเขาเอาไปที่นั่นหมดเครื่องสนามอะไรนั่นน่ะอยู่ที่นั่นแล้วก็เขาทำเรื่องราวของพ่อไว้
อ๋อ ครับ
เฉพาะเลยที่ถ้าจะไปเอาเพิ่มเติมก็ไปเอาที่นั่นละเอียด
อ่ะจริงๆใครอยากดูก็ไปไปเที่ยวได้
อ่าไปที่พิพิธภัณฑ์สงครามหลักสี่นะ
นะไปเดินเที่ยวไปดูอะไรได้
เออของ กองบัญชาการทหารสูงสุด นั่นแหละอะไร
คือมันจะไม่ได้มีแค่รูปใช่ไหมพ่อมันจะมี
ไม่มีมีเรื่องราวทั้งหมด หลายๆสมรภูมิ
อ่าแต่วันเนี้ยผมไม่ได้เลือกมาแต่รูปสงครามนะ คือชีวิตพ่อแปดสิบกว่าปีมันมันมีอะไรเยอะมาก
ใช่ใช่
ที่น่าสนใจผมก็เลย เอ๊ะ เห็นอันนี้ก็อยากมาถามพ่อมาดูแหละ มันเป็นอะไรมา
ได้ได้ได้พ่อก็อยู่นี่แหละอยู่บ้านมี อำเภอบ้านมีเนี่ยเขาวงนี่แหละ
โอเค อันนี้ก่อนเลย นี่ ปึกนี้
นะ
ปั๊บ นี่ อันนี้ตอนไหนพ่อ
นี่คือรูปของนักเรียนเตรียมทหารรุ่นพ่อนี่แหละเพื่อนทั้งนั้นเลยพ่อเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น รุ่นสี่นะจบลสิบห้า
เดี๋ยวคนไหนพ่อก่อน มีพ่อไหมเนี่ยในเนี้ย
ไม่เห็นก็ยังนี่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 เออโผล่หน้าอยู่นิดเดียว
<laughs> อ๋อนี่ เห็นไหมครับ พี่เจมส์
อาจจะเป็นตอนสี่ว่ะจำได้พ่ออยู่ตอนสี่
อ๋อ พ่อจำได้ไหมเรียนชั้นปีอะไรตอนเนี้ย
ไม่ปีหนึ่งก็ปีสองอะนะ
อ่า
มันมีอยู่สองปีแบบ
มาเดี๋ยวลองไล่ดู มันอาจจะเห็นอะไร ล้ำลึกความหลังพ่อไป
ได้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 
อ่ะ อันนี้ ทำอะไรกันนะพ่อ
แล้วก็โดนซ่อมดิ
<laughs>
เนี่ยนักเรียนเตรียมทหารก่อนก่อนเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยเขารับนักเรียนใหม่เนี่ยเขารุ่นพี่ชั้นสองเขาก็ต้อง
ครับ
เขาก็ต้องทำให้มัน เป็นทหารนั่นแหละ
อ่า
คือจากพลเรือนเนี่ยจากเด็กหนุ่มๆมาสอบเข้ามาได้แล้ว ก็ต้องปรับปรุงตัวให้เป็นทหารเขาเรียกปรับปรุงตัวเพราะ
อืม
ทุกเช้ามันก็ต้องผ่านรุ่นพี่ที่เขาเป็นเป็นนักเรียนผู้บัญชาเขาก็จะ เรื่องระเบียบวินัยของนักเรียนทหารนะนะเดิมเนี่ยเป็นพลเรือนมันก็เหมือนไอ้เด็กหนุ่มพลเรือน
อ่า อืม
ไปวันแรกนี่กลับมาพ่อตกใจอ่ะ
ทำไมพ่อ
มันผิดไปอ่ะดิ
อืม
มันเปลี่ยนไป มันเดินตัวแข็งเลยอ่ะ
อ๋อ
<laughs> วันเดียว
มาอัตโนมัติ
ว่าว่าเออดี ให้เขาดัดสันดานซะบ้างนะพ่อพูดอย่างนี้
อ๋อ
เออมึงจะได้ดีเมื่อก่อนมันซนไง
อืม
เออลุกลี้ลุกลนวิ่งเว่งไงแต่พอพอไป
ไม่แต่พ่อ
วันแรกอาทิตย์แรกเนี่ยกลับมานี่มันเปลี่ยนเลยนะเรียนเตรียมทหารจากเด็กหนุ่มๆนี่แหมมันจะ เดินตัวตรงเป๊ะยืด
ปรับตัวง่ายเหรอพ่อ
นี่เลยปรับเขาก็ต้องทำให้ปรับตัวมันก็โดนซ่อมมาเลย
ซ่อมหนักไหมสมัยนู้น
นักจากยึดพื้นก็จำอะไรเนี่ยโอ้โหทิ้งยี่สิบสามสิบเพราะเขานักเรียนเตรียมทหารเขาต้องเตรียมการให้เพื่อให้เป็นทหาร
อ่า อืม
ที่ต้องเข้มแข็งไว้เป็นรั้วของชาติอ่ะ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าไป เปลี่ยนเราเป็นนักเรียนร้อยนักเรียนเรือหรือไกเขาต้องสองปีมันต้องอยู่ในระเบียบเหมือนกัน
อ่า
นะมันก็ต้องปรับปรุง ทุกอย่าง
อันนี้ก็กับเพื่อนๆเนาะ
อ๋ออันนี้อาจจะ
เนี่ยพ่อป่ะ
ใช่ใช่ อันนี้อาจจะตอนเขาให้พักนะหรือถ่ายที่ไหนเนี่ยจำไม่ได้แล้วเวลาไปฝึกตอนปลายปีพักเขาก็จะปล่อยเที่ยวก็แต่งชุดพลเรือนเอ
อืม เนี่ยแต่งหล่อหล่อกันเลย
อ เด็กหนุ่มๆทั้งนั้น
อืม ป่ะอันนี้
อันนี้เขาเรียกชุดเตรียมทหารชุด
นี่เขียนอยู่ นตทนี่พ่อ
เอ่อเอ่อชุดชุดไอ้นั่นแหละชุดสูงสุดเขาแหละชุดเต็มยศอ่ะ
อืม
เออมันจะมีกางเกงเนี่ยก็เหมือนทหารเรือสีขาว สีฟ้าเนี่ยทหารอากาศหมวกก็เป็นทหารบกสีเขียว
อ๋อมีทุก
เออมันครบเขาเรียกว่า
<laughs>
ไอ้แต่คนมันตั้งชื่ออะไรนะ เด็กๆที่มันไม่ค่อยชอบมันอาจจะอิจฉานะแล้วใครเข้าไปเดียวหามันเท่อะ
อ่า
มันบอกไอ้ผสมเสร็จ
<laughs> มันครบทุกเหล่าเลย
เออเขาเรียกไอ้ผสมเสร็จ
อืม
ไอ้พวกผสมเสร็จทั้งมัน
อันนี้ก็ชุดน่าจะชุดออกกำลังชุดชุดเสื้อรองในของเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ชุดลำลองเวลาเล่นพละเล่นอะไรเนี่ยนี่ชุดเรียน
อ่า
ชุดเรียนจะเป็นอย่างนี้นะ ชุดเรียนกางเกงเหมือนเดิมกางเกงสี
ก็ใส่คอมแบทใส่
เกงสีเขียว สีเขียวแล้วก็เสื้อขาวมีคลิปนะ
อันนี้ก็กางเกงสนามใช่ไหมพ่อ
กางเกงสีเขียวเขียวเขียวขี้หมากางเกงเหมือนทหารบก
อ่าใส่ฝึกได้
ไอ้หมวกนี่หมวกนี่เป็นทหารอากาศนะ
อ่าหมวกทรง
จำ เออเป็นสีสีน้ำเงินใช่ไหมสีฟ้าฟ้า
อืม
ก็ไม่รู้ว่ามีครบอะทุกเราอะสี
เนี่ยหาพ่ออยู่นี่พ่อ
เออมีสีครบทุกเรา
อ่ะอันนี้
เฮ้ยนี่มันรุ่นนักเรียนสวนกุหลาบ
อ๋อสมัย
เออเนี่ยพ่อเป็นนักวิ่งสวนกุหลาบรุ่นจิ๋ว สมัยนั้นครูผลใจสว่างอ่ะท่านเป็นคนฝึกท่านท่านไปโอลิมปิกมาโอ้ท่านมาฝึกแล้วสมัยก่อนนักกีฬานักเรียนเนี่ยถือว่าทั่วประเทศ
อืม
พ่อเป็นแชมป์ นักวิ่งผลัดรุ่นจิ๋ว
ครับ
เออเนี่ยอยู่ในเนี้ย
นะหากัน
แต่เนี่ยคนเนี้ยนะน่าจะคนนี้นะเออเออจำได้
นะ อ่าผมว่าน่าจะใช่ นี่
เป็นนักวิ่งผลัดรุ่นจิ๋วแล้วก็ได้แชมป์ตลอด
อืม
นักเรียนสวนกุหลาบได้แชมป์ผลัดวิ่งจิ๋วทั่วประเทศนะ แข่งกันทั่วประเทศแต่ม
พ่อจำได้ว่าอยู่ชั้นอะไรเนี่ยเรียน
ม มหนึ่งอะ
อ๋อ
มหนึ่งมสองอะเป็นนักวิ่ง จำได้ ไม่ค่อยได้เรียนหนังสือหรอกไอ้เหี้ยเขาซ้อมเลย
<laughs> เล่นกีฬาไปตั้งแต่เด็กเนาะ
เออ
อ่ะอันนี้ก็ชุดเต็มยศ
นี่ก็ชุดเตรียมทหารก่อนกลับมั้งกัน ก่อนออกนี่ก็เตรียมทหาร เนี่ยอยู่ในห้องอ่ะ
นี่ไงเขียนชั้นหนึ่งตอนสี่
เออพ่ออยู่ตอนสี่นี่กับเพื่อนเพื่อนตอนสี่อ่ะ
รุ่นสี่
เดี๋ยวนี้มาแก่กันหมดแล้วแปดสิบกว่าแล้ว
ครับ นี่ก็เตรียม
อืม
อันนี้ว่ายน้ำเล่นหรือว่ายน้ำอะไรพ่อ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันสระเขาเรียกสระมรกตโรงเรียนในร้อยว่ะ
อ๋อเหรอ
เออ เขาโดนซ่อมอ่ะครูครูให้โดดไอ้โดดไอ้นั่นน่ะโดดจำจำไอ้หอสูงๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
โดดไอ้หอจำกระโดดน้ำอ่ะ
ครับ
เออเขาเขาเหมือนว่าบอกเฮ้ยมึงต้องไปชุบตัว ใครที่มาเป็น
<laughs>
นักเรียนเนี่ยมันต้องชุบตัวทุกคน
แต่เหมือนว่ายเล่นกันเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าโดดลงมาแล้ว
ใช่ก็เหมือนว่ายเล่น อาจจะจำผิดก็ได้นะสระว่ายน้ำโรงเรียนร้อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> น่าจะใช่ว่ะ เนี่ยเขาอาจจะซ่อมแต่ไม่ได้ค้างหรอกที่โรงเรียนร้อยตอนเป็นเตรียมทหารนะกลับบ้านนะ
ครับ อ่ะอันนี้ก็น่าจะ น่าจะนรทนรต
ไหน
น่าจะนักเรียนเตรียมเหมือนกัน
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ก็ชุดพละเนี่ยนักเรียนเนี่ยอันนี้ชุดในห้องเรียน
อ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน
เนี่ยอยู่ในห้องเรียน
อ่ะอันนี้น่าจะฝึกภาคสนามหรือเปล่าพ่อ
อ่าเนี่ยฝึกฝึกภาคสนามเนี่ยกินข้าว เนี่ยไปฝึกโอ้ยตอนนั้นมันมันสนุกตื่นเต้น ขึ้นรถไฟไปฝึกนะ
ครับ
ฝึกแถวอะไรอ่ะวัดจวบค่ายธนรัตน์อะไรเงี้ยนะ
อืม
นี่แหละฝึกเหมือนพลทหาร
อ่า
นักเรียนทหารเตรียมทหารนี่ฝึกเหมือนพลทหาร
กิน
เบสิกบนนะ
กินอะไรพ่อ
ก็กินข้าวห่อดิวะ
อ๋อสมัยนู้นเขาห่อ
เออใช่ใช่ใช่เจ้าข้าวห่อข้าวก็ใช่ใช่เนี่ยพ่ออยู่เนี่ยก็ถ่าย
ห่อกระดาษแบบ อืมเนี่ยผมจำได้
เออพ่อกินโอ้ยตอนนั้นบึกบักล่ำมันเริ่มเป็นเป็นทหารกันแล้ววิญญาณความเป็นทหารมันเริ่มแล้วก็ตั้งแต่ปีหนึ่งปีหนึ่งอะนะ
อ่าร่างกายเริ่มดีแล้ว
ตั้งแต่ปีหนึ่งพอปีสองมันก็แข่งอ่ะเนี่ยเนี่ยอืมนักเรียนเตรียมทหาร
อันนี้ อันนี้ก็ใช่
อืมเนี่ยหน้าตึกเรียนน่ะเนี่ยหน้าตึกเฮ้ยนี่นี่ ตึก เฮ้ยนี่นักเรียนในร้อยเว้ย
อันนี้ในร้อยแล้วเหรอพ่อเออเนี่ยเพราะว่าเนี่ยน่าจะในร้อยแล้ว
เออนี่นักเรียนร้อย เออตอนนี้เป็นนักเรียนร้อยแล้วนะ เนี่ย นี่สระนี่ก็อาจจะเป็นนักเรียนร้อยแล้วเมื่อกี้นะเนี่ยสระมรกตเนี่ย
อันนี้คือที่จปรป่ะพ่อ
จปรเนี่ยเป็นนักเรียนร้อยแล้วไม่ได้เตรียมทหารแล้วนะ
อืม
เป็นนักเรียนร้อยปีหนึ่ง เนี่ยเข้ามาเป็นนักเรียนร้อยเข้าเหล่าแล้วแยกเหล่าแล้ว
ครับ
นะ
นี่พ่อแน่
เออนี่เขากินเลี้ยงตอน summer นะ สิ้นปีอ่ะ
ๆอ่า
เอ อพอเขาฝึกเสร็จเขาก็จะมีเลี้ยงเขาเรียกว่า Goodbye Summer
อ๋อเหมือนปิดเทอมเลย <laughs> เลี้ยงปิดเทอม
อืมเขาเรียก เออไม่ปิดเทอม จากนั้นก็ปล่อยกลับบ้าน
อืม
เนี่ยเขาเรียก Goodbye Summer ก็ต้องแต่งชุดขาวนี่แหละ
อ่าแต่จะกินเลี้ยงก็ยังต้องเต็มยศนะ
เอ้ยยังต้องต้อง เป็นชั้นหนึ่งนี่ต้องมีวินัย
ต้องมีวินัย <laughs> ต้องมีวินัย
เออ
นี่พ่อเหรอเนี่ยโอ้โห
เออทำใส่แว่นด้วยนะ เออนี่รูปร่างมันบึกแล้วเป็นนักเรียนร้อย
โอ้โห
นี่ไปที่ไหนไปฝึกก็ไปถ่ายจำไม่ได้ที่ไหนยืนบนสะพาน
ทรงผมเฟี้ยวมากเลยอ่ะ
เฟี้ยว
<laughs>
ไม่ เสือกใส่แว่น
ครับ อันนี้ก็น่าจะช่วง
เออช่วงช่วงพักผ่อนช่วงช่วงปล่อย
ในร้อยแล้วป่ะ
ปล่อยพัก เนี่ยไปดูงานไปอะไรพวกนี้แหละไปฝึกนี่ไงพ่ออยู่นี่
ครับ
อืม เนี่ย เนี่ยพ่ออยู่นี่ จำได้
นี่ล่ะนี่ก็เป็นนายร้อยแล้วมั้ง
ใช่เนี่ยเรียนร้อยทั้งนั้นน่ะแต่งชุดนี้
นักเรียนนายร้อยแล้วป่ะ ครับ
เนี่ยอาจจะแถวเมืองตากเมืองอะไรก็ไปฝึกภาคสนามไปเนี่ยเมื่อก่อนเขาฝึกแถวนี้แหละลพบุรีก็ฝึก
อืม
นะ เนี่ยแถวฝึกแถวลพบุรีก็มีไปต่างจังหวัดก็มี
เท่เลยตอนนี้เริ่มเริ่มไว้หนวดแล้วนะ
เออนี่เริ่มเท่แล้วเว้ย
<laughs>
เองไปค้นมาไงพ่อยังต้องเห็นรูปหนุ่มๆ
ก็พอเลยนาน <laughs> เยอะอยู่นะ
ดีๆมึงอาจมาฝากหน่อย
อันนี้ล่ะ
เดี๋ยวเท่ๆนะ เฮ้ยนี่ที่บ้านว่ะบ้านที่สวนอ้อย
อืม
เออเล่นตะกร้อโอ้ยมันก็เดาะเดาะตะกร้อเก่งนะ พ่อพ่อเป็นนักฟุตบอล
อ๋อ
เนี่ยเดาะตะกร้อเล่น
อันนี้ก็ที่บ้านไหมเนี่ย
นี่ตอนนั้นเล่นฟุตบอลแล้วถูกหักขา
<laughs>
เข้าเฝือกถูกหักขา เออนั่นแหละ
อ๋อเนี่ยที่พ่อเคยบอกบ้านเป็นบ้านไม้เป็นอ๋อ
เออไปผ่าตัดไปผ่าตัดเออนี่แหละ เออพ่อบอกมึงจะเล่นอีกไหมล่ะฟุตบอล แล้วก็ เอ่อต้องอะไรอ่ะต้องหยุดแหละต้องหยุดนะผ่าตัดผ่าตัดเข่า เล่นไม่ไหว
ครับ โอ้อันนี้ย้อนไปไกลเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเลย
เฮ้ยมีด้วยวะลูกนี้วะมาไงวะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยนี่มัน
มันที่ไหนก่อนพ่อ
นี่โรงเรียนขัตติยานีผดุง
คือ
สามเสนอ่ะ
สามเสน
สี่แยกสุโขทัย
อ่า
นี่แหละโรงก็พ่อเรียนจบไปป สี่ที่นี่
อ่า
โรงเรียนขัตติยานีผดุงเดี๋ยวนี้เขาเขาเลิกแล้วเขายุบไปแล้ว
โห นี่คือปสี่ นี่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 พ่อ
ปหนึ่งถึงปสี่ไง
มีคนเขียนเนี่ย อัญชลีโอ้โห วิเทศวิตนูศาสตร์
เออไม่รู้เขาอาจจะเป็นนักเรียนเนี่ยเขาส่งรูปมาให้นะเขาคงเขียนมา
แต่โทรห้าแปดสี่สี่ห้านี่มันเบอร์ที่ไหนเนี่ย
เบอร์โบราณ
<laughs>
ไม่รู้
เดี๋ยวผมต้องหาพ่อ
นี่แหละนักเรียนนักเรียนขัตติยานีผดุงอ่ะ หาโอ้จะ
จำตัวเองได้ไหม
เนี่ย โอ้ไอ้นี่ประทีปเด่นว่ะเพื่อนเป็นทหารเรือ
อืม โหพ่อเห็นจะจำได้
เออเพื่อนเพื่อนเป็นทหารเรือไอ้นี่ประทีปเด่นเวชกาวี น่าจะไอ้ไอ้คนนี้แล้ววะเนี่ยหน้าคล้ายๆเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ย
ดูยากนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยไอ้คนเนี้ย โอ้ยตอนนั้นมันเด็กมันซนมากอะโรงเรียนขัตติยาเนี่ยขึ้นต้นไม้เดินเดินไปนะเดินจากบ้านไปสวนอ้อย
โห
เดินกลับ
แต่เนี้ยตอนนี้บ้านกรุงเทพใช่ไหมพ่อ
ได้บ้านกรุงเทพเลยนี้ไม่ได้อยู่แล้วบ้านเกิด
เนาะ โหดูบรรยากาศแบบต่างจังหวัดมากเลยเนาะ
เออบ้านเกิดบ้านเกิด
อันนี้ใครพ่อ
นี่แม่แม่โอ้ลูกแม่ยังเพิ่งเห็นเนี่ยลูกแม่ก็ละลายไปเยอะแล้วเนี่ยแม่แม่
แม่ ครับ
แม่ แม่
อันนี้อันนี้ซ้ำๆแล้วผมจะ
เออ
ผ่านๆไปบ้างนะอ่ะแต่นี่อยู่บนเรือ
เฮ้ยนี่ฝึกภาคทะเลสักนิดเดียวโอ้ยสนุกเป็นสิบวันน่ะ
อ๋อ
โอ้โหเรือไทยมาก่อนนะเรือเรือบางปะกงนะ
โอ้ย
เออ
เรือรบใช่ไหมพ่อเรือรบบางปะกง
เรือรบไทย แล้วเมื่อก่อนมันมันห้องมันส่วนใหญ่จะขึ้นมานอนกันบนดาดฟ้านอนบนพื้นข้างบนนอนในห้องเคบินไม่ไหว
อืม
แล้วไม่มีแอร์มันเรือสมัยก่อนอาบน้ำนั่งห้องน้ำอะไรก็ลำบาก
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ไม่อยากอาบนะเค็ม แล้วก็ฝึกภาคทะเลนี่สนุกใช้ชีวิตเป็นทหารเรือ
อ๋อถ้า น้ำจืดมันหายากมันต้องอาบน้ำทะเล
เออใช่ใช้ชีวิตแบบทหารเรือเขาให้ไปใช้ชีวิตแบบทหารให้รู้ว่าเฮ้ยทหารเรือก็เป็นอย่างนี้
อืม โอ้ยอันนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่านักเรียนเตรียมทหารต้อง
เออ โอ้ยฝึกเป็นสิบสิบวัน
ต้องมีภาคบกภาคทะเล
มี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 เนี่ยไป
อืม
จำได้ว่าไปขึ้นแถวอะไรวะ แถวชุมพรอะไรเนี่ยนะ
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยพอชาวบ้านเห็นทหารเนี่ยโอ้ยมาเลยลูกหลานมาเอาเงาะไปกินน่าชาวบ้านเขาใจดีแถวชุมพรอ่ะจำได้นะแล้วก็ไปจอดหัวหินอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะขัดเรือกันทั้งทุกวัน
นี่ไงนี่ไงพ่ออันเนี้ยชัวร์ชัวร์
เออก็ขัดเรือ
งานหลักเลยนะ
เองเอารูปรำลึกมาได้ดีเว้ยอ่ะ
<laughs> งานหลักเลย
เนี่ยเขาเรียกขัดเรือ
เออ
เวรขัดเรือนะ เออก็สนุกดีใช้ชีวิตแบบนี้นี่พอนี่ว่าเนี่ย ใช้ชีวิตแบบทหารเรือ
อืม
เนี่ยจำได้
แล้วอย่างเงี้ยใครถ่ายไว้พ่อครูเหรอ
ก็เขาก็ มีคนถ่ายนะเขาก็แจกแจกกันเออเพื่อนๆนะนะ
อ่ะหรือหรือเพื่อนเพื่อนเขาก็ มีกล้อง
เออมันก็ดีนะมันถ่ายไว้อืมโอ้นี่รูปเก่ามาก
อืมอันนี้ก็น่าจะในร้อยแล้ว
เฮ้ยอันนี้สุโขทัยหรือที่อยุธยาไม่รู้น่าจะสุโขทัยว่ะ
ดู ดู ดูจากทรงผม
เออเนี่ยสุโขทัยน่าจะไปตอนไปฝึกอะ ไปฝึกอะไรแล้วเขาก็พาไปดูประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย
ครับ
นี่ไอ้บังไอ้บังเพื่อนบังที่ไอ้บัง
อืม
พิชัยราชาเพ่งยังอยู่นี่ไอ้นี่ไอ้ดุสิตแอบพอจำได้ดุสิตขันธนาคใช่เลย
อืม
อืม ไม่น่าผิดอ่ะ อืม
สมัยนู้นเขาให้ตัดผมแบบ
เฮ้ยผมมันสั้น ยาวไม่ได้หรอกมันก็เหมือนกันจะตัดรองทรงอย่างนี้แหละ
อ่าแต่ไม่ได้ให้ขาวเหมือนยุคนี้นะ
ไม่ไม่ไม่สมัยนี้มันมัน มัน skinhead เลย <laughs> ดี ดีเหมือนกันไม่สกปรก
สมัยผมเรียนขาวสามด้าน
เนี่ยมันนักเรียนร้อยงั้นเลยเนี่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 ยอันนี้ชายทะเลเนี่ย
อืมครับ เนาะริมทะเล
เออริมทะเลเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ไอ้แจ้เนี่ย ใครมันวะนี่พ่อนั่งอยู่นี่นะ เนี่ยสิทธิชัย จำไม่ได้ละ
ครับ
จำได้บางคน
ในนี้ก็ใช่นี่ก็น่าจะนะ
อืม ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้เหี้ยเตาเนี่ยชัดเจนอย่างนี้ยังอยู่ ไอ้เตา
อืม
เฮ้ย
ส่วนมากได้ดิบได้ดีเป็นนายพลกันหมดเลยไหมพ่อ
เอ้าโอ้ยเป็นในพงกันนะ
เนาะ เป็นนายพลกันหมดแล้ว
โอ้ยเนี่ยมันเห็นรูปมันดีใจเลยเพราะรูปมันมันหายากอะ
พ่อมีไลน์เขาไหมล่ะเดี๋ยวผมไปสแกนส่งให้
มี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  นี่เอาจากดู ยูทูบ เนี่ยมันก็ดูได้
นี่
ไหน
นี่ก็ในร้อยแหละ
ใจร้อยมันถ่าย
ดูจากทรงผม โหเท่จริงๆเลย
เฮ้ยมันที่ไหนวะเนี่ย ไม่เขื่อนภูมิพลก็ที่ไหนสักอย่างอะเนี่ย
นะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
เนี่ยเขาให้ไปดูงาน
อืม
อืมให้ไปดูงาน
ก็เหมือนทัศนศึกษาอะไรเงี้ยนะ
เออเวลาฝึกอะเขามีไปดูงาน
อ๋อเพราะว่าพ่อต้องเรียนนี่ด้วย
ก็เรียนทุกอย่าง
เรียน วิศวะเรียนอะไรใช่ไหม
นักเรียนร้อยสมัยก่อนเรียนคุมหมดเลย
อืม
มันมันต้องรู้หมด topographic นะ mechanic
ครับ
strength วิชาทั่วไปสามัญ
อืม
วรรณคดีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ โอ้ยเขาแจกหนังสือมานี่โอ้โหท่วมหัวเลยครับมีเพจใหญ่ๆนะ
ครับ
แบกกันโอ้โหให้กูจะอ่านหมดตัววันนี้ <laughs> ก็ต้องอ่านไปเรื่อยๆสามก๊กอภัยมณีเลี้ยงหมด
อ่า
เออวิชาสามัญแล้วก็วิชา พวกอะไรอ่ะไฟฟ้า
อืม
อย่างเงี้ยต้องรู้หมดแต่ รู้ก็กว้าง
ครับ
รู้กว้าง
อันนี้ก็น่าจะไปเที่ยวกันเนาะกับเพื่อน
เออก็เวลาพักเขาก็ปล่อยเที่ยวดูงาน นี่อาจจะเป็นเกาะสมุยนะเคยที่ที่ไปเรือกันนะเขาปล่อยขึ้นฝั่งแล้วให้เที่ยวนี่
ๆอืม
เนี่ยเกาะสมุยนี่ไอ้ป๋องไอ้ใครวะเนี่ย เนี่ยเกาะสมุย
นี่ก็น่าจะริมทะเลเหมือนกันนะ
ริมทะเลอาจจะเกาะสมุยหรือที่ไหนสักอย่าง
ครับ
ที่ไปเรือ
โหสมัยก่อนนี้ขึ้นบก
นี่ไอ้วิมไอ้วิม เป็นนักบินอ่ะเออ
ขึ้นบกนี่สาวๆไม่กรี๊ดกันสลบเลยเหรอเนี่ย
อืมไม่รู้ไอ้จำไม่ได้เขากรี๊ดมาแล้ว
<laughs> อ่าอันนี้ก็น่าจะ
อันนี้เต็มยศหน่อยชุดเขาเรียกชุดขอ ชุดขอแบะ นักเรียนร้อย
อันนี้ทั้ง ทั้งห้องหรือทั้งอะไรพ่อ
อาอาจจะ
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าอะไรอะตอน
อ่า
ตอน แค่ตอนเดียว
ตอนหนึ่งนี่มันประมาณเหมือน
แล้วก็เนี่ยประมาณสักสิบกว่าคน
หนึ่งหมู่
เออก็เออประมาณนั้นตอน
อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม อันนี้ก็น่าจะนั่งรถไฟปะเนี่ย หรือว่าอยู่ไหนเนี่ย
ใช่ใช่นั่งรถไฟไปฝึก
อืม
ที่ปราณบุรีค่ายทหาร สนุก นั่งรถไฟสนุกนั่งนั่งนอนนอนรถไฟผูกไปนอนก็มี
อืม เหรอ
แต่มันรถหวานเย็นจริงๆว่ะ
<laughs>
พอไปถึงก็มีวงดนตรีค่ายทหารนี่มันรับ
ชั้นสาม อืม
เปิดทำเพลงนำไปเลยนะเพลงมาร์ชกองทัพบกอ่ะโอ้โหรู้สึกมันแหมมันเท่
อ่า ฮึกเหิมและเท่
มันคึกเหิมมันคึกเหิม
อันนี้ก็รถไฟ
รถไฟโอ้ไปลงที่ศูนย์ฝึกเมื่อก่อนมีแต่ฝุ่นว่ะเขาเรียกศูนย์ฝุ่นไม่ใช่ศูนย์ฝึก
<laughs>
แล้วส้วมสมัยนั้นนี่นะมันแปลกว่ามันมัน มันเหมือนส้วมดูดบนเครื่องบินน่ะเดี๋ยวนี้
อ๋อ
แต่มันมันทำแบบเป็นปูนมันไม่ใช่แบบไอ้เซรามิกนะโอ้น่ากลัว
ครับ ในรถไฟอะเหรอพ่อ
เฮ้ยไม่ใช่ที่ศูนย์ฝึกอ่ะ
เราเลย อ๋อที่ศูนย์ฝึก
ฝรั่งไอ้ไอ้การมันทำแบบนั้นไง
อ่า
นั่งยองไม่ใช่นั่งโอ้โหเวลามันดูดนี่หมายว่าเฉียว <laughs> ชวบดูดแรงที่บ่าย แล้วฝุ่นเยอะเวลากินข้าวนี่กับแกบกับแกบเลย
อ๋อ
ฝึกหนักฝึกเหมือนพลทหาร
เดี๋ยวนี้นี่ไม่มีแล้วเนาะขึ้นรถไฟแบบเนี้ยเนาะ
ไม่มีแล้ว ส้วมแบบนั้นไม่มีแล้วฝึกเหมือนพลทหารทุกอย่าง
อืม
แทงปืนเลยตัวดำปีเลยอ่ะกว่าจะจบอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ทหารเขายังหรือนักเรียนในร้อยยังได้ขึ้นรถไฟไปฝึกอะไรอย่างนี้ไหมพ่อ
อันนี้ไม่รู้อ่ะสมัยนี้สงสัยนั่งรถทัวร์
เนาะ เออ <laughs> พอ
<laughs> ไม่ใช่รถไฟแล้ว
ไม่งั้นกว่าจะถึง
ก็ไม่รู้จริงต้องไปถามเด็กรุ่นใหม่ เออ
เออนี่ก็
อืมอืมชีวิตนักเรียนนะเออเองก็เข้าใจไปคนรูปเก่าๆ <laughs> เออ
เนี่ยผมเห็นแล้วผมก็แบบเอ้ย
เออ
เท่อะอยากมาถามพ่อเหมือนกัน
อืม อืมเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมันเจริญเครื่องบกเครื่องแบบไม่เหมือนแล้ว
เพราะมันก็เป็น ถือว่ามันเป็นแบบภาพประวัติศาสตร์นะ
โอ้ย ไอเด็กรุ่นหลังเดียวแล้วรุ่นหลังมันไม่เห็นหลังเนี่ยดีแล้ว
สำหรับผมอะ ครับ มันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ก็อันนี้แต่งตัวเซ็ตผมหล่อเฟี้ยวกันเลยนะ
เออไอ้นี่มานั่งกินข้าวเขาเขาเลี้ยงหรืออะไรจบเนี่ยเขาเลี้ยงไง นี่ไอ้หาหยวกนี่ไอ้หยวกเราไม่รู้อยู่ไหนแล้วจำไม่ได้แล้วนี่มัน ไม่รู้ลูกใครมั่งรู้จำได้แต่ไอ้หยวกคนเดียว
นี่อ่ะอันเนี้ยพ่อแน่ๆอ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันโผล่รถไฟว่า อาจจะมีสาวๆอะไรไปยั่วๆเขาเนี่ยไอ้ฮานไอ้ไอ้จัน ไอ้จันไอ้พ่อ เฮ้ยใครวะ เฮ้ยไอ้วินเนี่ยอัชวินเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน
สนุกตอนเขามาส่งมีญาติเยอะมาส่งสถานีก่อนรถออกกันน่าจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ นี่นี่นี่กำลังซ่อมเลย
นี่ปีหนึ่งโดนซ่อม ชัดเจน
กำลังซ่อมเลย
เออโดนซ่อมหนักเลยปรับปรุงตัวให้มีระเบียบ เออเข้ามาวันแรกนี่กลับไปบ้านเดินตัวตรงแนวเลยพ่อว่าเฮ้ยเออดีให้เขาดัดสันดานซะป่ะ <laughs> เปลี่ยนแปลงไปเลย
อืม
พ่อแม่รู้เออมันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆอ่ารูปนี้มีไอ้นี่เป็นรูป
เนี่ย อันนี้ก็น่าจะ ฝึก
รูปรูปตอนฝึกไง นี่พ่อใส่หมวกเหล็กอยู่คนเดียวยังเท่อยู่ยังไม่ได้เอาออกไอ้มีคนหนึ่งเว้ย ไอ้วินนี่ไอ้วินโอ้เยอะเยอะ เนี่ยรูปเนี่ยรูปเหล่าลาบทั้งนั้นเลย
อืม
พวกเหล่าลาบพวกชอบบู๊อะ
<laughs>
เหล่าลาบ
อันนี้ก็เนาะ
นี่ ชาปิงไอ้บัง เนี่ยน่าจะเป็นที่เขื่อนที่อะไรนี่แหละ
ครับ
เขื่อนนี่มีอ่างเก็บน้ำจำได้ทั้งนั้นนะเนี่ยพวกถ่ายหน้าหน้าโรงโรงนอนอ่ะ
อันนี้ก็ที่โรงเรียน ครับ อันนี้ก็ ทะเลภูเขาหรือเปล่า
เอ้ยอันนี้
หรือ
บนบนไม่ใช่ทะเลอ่ะที่ไหนเออน่าจะเป็นเขื่อนนะนะไปดูงานเขื่อน
เขื่อนป่ะพ่อ อันนี้ก็รถไฟ
เออนี่รถไฟกำลังเฮฮารถกำลังวิ่งที่ไหน
เหมือนในหนังอะเนาะ
เออเหมือนกับเขากำลังส่งออกไปรบ <laughs> แต่ยิ่งไปฝึกฝึกที่ศูนย์ปราณ
เออ
แก่กันหมดแล้วตอนนี้ นี่อาทิตย์เว้ย เออ นี่แจ้ จำไม่มีจำได้สองคน อืมเอ้ยนี่เป็นอาจจะเป็นคลิปเองมาขุดยังไม่มีใครขุดได้ขนาดนี้
ใช่ก็นั่นแหละผมก็ต้องหาอะไรทำไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> นี่พ่ออยู่นี่
<laughs> เออแปลกดีเว้ยใช่ เออใช่
อันนี้น่าจะห้องเรียนหรืออะไรหรือเปล่าพ่อ
เออห้องเรียนห้องเรียนห้องเรียน อืม ห้องเรียนนี่ไอ้ชานไอ้ชาน ปาน เพื่อนเขาเรียกไอ้ชานปานหยก นี่ไอ้ เออรบพิเศษอืม อืม จำชื่อบางคนก็ไม่ได้
จำได้ไหมพ่อเรียนอะไรอยู่ <laughs> ดูจากบรรยากาศ
นี่ในห้องเรียนเหรอวะเนี่ย มันน่าจะเรียนวิชาอะไรก็ไม่รู้ไอ้นี่ไอ้บัง เรียนหรือเปล่าหรือไม่รู้โรงเรียนเตรียมทหารเขาก็สอนเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
ครับ
ก็สอนเคมีวิทยาศาสตร์
ก็คือมีทุกวิชาเนาะ
ทุกวิชาเคมีวิทยาศาสตร์
นี่
เฮ้ยนักฟุตบอลพ่อเป็นนักฟุตบอลเตรียมทหาร
อ่าอ่านี่พ่อ
เออดาราเลยเป็นปีกขวา
อ่า
เร็ว
สาวกรี๊ดเติม
โอ้โห เครื่องเชียร์ใช่ไหมนี่นักฟุตบอลก็มีไอ้จัน อืม เนี่ยพ่อโอ้รุ่นรุ่นรุ่นพี่หลายคน มีพี่ชัยศึกนะ
อืม
จำชื่อกันไม่ได้หรอกบางคนก็ จากโลกไปแล้ว
ครับ
นี่พี่บัตรว่ะ พี่บัตรจำได้
อืม
อาจารย์นี่จำได้ว่าว่ามันเป็นฮาร์ฟมันคอยส่งให้ให้กูวิ่งเรื่อยเลย
แล้วตอนนั้นแบบไปแข่งกับใครบ้างพ่อส่วนมาก
อืม นี่พี่ลิงโอ้เมื่อก่อนก็เขาแข่งสีเหล่าทัพนะ
อ่า
เออ ได้แชมป์สมัยพ่อเป็นปีกก็ได้แชมป์อยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
นะ ได้แชมป์โอ้แต่ตอนหลังโดนหักขา
<laughs>
แย่เลย
อันนี้ก็อันนี้ก็ตอนตอนซ้อมบอล
เนี่ยนักฟุตบอลอืมฟุตบอลอันนี้น่าจะเป็นฟุตบอลเตรียมทหารนะ
ครับ
ตอนเตรียมทหารเนี่ยเล่นที่ศูนย์ฝึกอ่ะก็ตอนจบการฝึกเขาจะประเพณีก็จะมีแข่งฟุตบอลกับ
อ๋อ อ่า
ค่ายฝึก
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็นะอันนี้น่าจะวันแข่งแหละดูเลย
ใช่ใช่ค่ายฝึก เออใช่ใช่ ค่ายฝึก อืม
นี่นี่มีรูปตอนแข่ง
โอ้ยตอนนั้นวิ่งไม่เหนื่อยอ่าวิ่งไม่ค่อยเหนื่อย อืม
สมัยก่อนนี่ชัตเตอร์ไม่ได้นี่
เออ
<laughs> ถ่ายไม่ทันเลยนะ
เนี่ย สนามเป็นอย่างนี้แหละ
เบอร์แบบ
<laughs> เออ
อ่าอันนี้ก็
เฮ้ยพ่อเป็นนักฟุตบอล เยอะนักฟุตบอลเยอะเล่นฟุตบอล
อืม
เออเอารูปมาไงวะเนี่ย เฮ้ยเกินเป็นนักฟุตบอลทีมชาตินะแต่เยาวชนทีมชาติ
อ๋อเหรอพ่อ
เนี่ยอาจจะมีอยู่เนี่ย
เนี่ยนะ
ไปฝึกที่ปตอเกียรติกาย
อันนี้เขียนว่านายเรือกับ
อ๋ออันนี้อันนี้สี่เราอืม
นายร้อย นายร้อยจปรอ่าอันนี้นะ
เออแต่เคยจนได้เป็นนัก นักฟุตบอลทีมชาติก่อนเข้าเตรียมทหาร
อ๋อ
เออ เออไปฝึกที่เกียรติกายจำได้แล้วก็ได้เล่นน้ำสูบอยู่ครั้ง
อืม
จำไม่ได้ เป็นปีกเหมือนกัน
เนี่ย
เออ
พ่อถึง
เกือบไม่ได้เข้าเตรียมทหารเล่นแต่ฟุตบอลตอนนั้น
ผมถึงบอกว่าชีวิตพ่อจริงๆไม่ได้
เออ
น่าสนใจแค่เรื่องไปรบนะ มัน
<laughs>
มีอีกหลายมิติแบบโอ้โห
เพราะมันมันเป็นคนที่เล่นกีฬาที่ชอบอะไรผจญภัยตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
นะ มันมันก็เลยทำให้ชีวิตเราต้องไปเป็นทหาร
อืม
ซึ่งไปเป็นอย่างอื่นมันก็ไม่คุ้มเพราะชีวิตเรามันมันมันมาอย่างนี้
อ่า ครับ
แล้วพ่อเข้าเตรียมทหารนี่คะแนนพละพ่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โอ้โห สายสาย
ไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกทุกอย่างเลย
สายกำลังอยู่แล้ว
เออ
อันนี้ก็ฟุตบอล
ฟุตบอลไปถึงก็ต้องเป็นนักกีฬาสวนกุหลาบก็เป็นนักกีฬา
อืม
เตรียมทหารก็เป็นนายร้อยก็เป็น นี่ไง
อืมจะแข่งต่าง
เออ
ๆอันนี้น่าจะโดนรุ่นพี่
อ่านี่นี่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
โดนรุ่นพี่เช็คอีกแล้ว
เออเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งนี่หนักหน่อย เขาปรับปรุง
หน้ายังเด็กน้อยกันอยู่เลยเนาะ
ใช่ใช่
เอ้ยแต่นี้พ่ออยู่คนแรกเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
อันนี้เขา ยืนตามอะไรกันพ่อลำดับไหลหรือว่าเขา
ก็แล้วแต่ใครมาก่อนก็เข้าแถวไป
อ๋อ
ก็มันมาไม่พร้อมกันแต่มึงต้องทันเวลาไม่ทันเวลาตายถูกซ่อมเละ
อ่ะ อันนี้แค่ ชุดแรกนะครับ คือแค่นี้ก็น่าสนใจแล้ว
มึงเลยเอา คนมาดีเว้ย
เอางี้ เดี๋ยวคลิปคลิปนี้อาจจะประมาณนี้ก่อน คลิปแรก แต่เรื่องต่อไปเนี่ย
เรื่องอะไรวะ
อัลบั้มเวียดนาม ผมเห็นแล้วว่าเขียนว่าเวียดนาม
อืม
อันนี้น่าดูผมยังไม่ได้เปิดดูแบบละเอียดนะ
เหรอ
โอเค เดี๋ยวดู ตอนต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดทุกคอนเทนต์ของช่องคนพันลึกนะครับ